นี่ไม่ใช่ Adati Tip แต่นี่คือ Dead Rails สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับผมคนดีคนเดิมนะครับนะ ส่วนนี้ครับเราอยู่ใน map Dead Rails เลยครับนะ map ที่เราต้องไปตามหาวิธีรักษาโรคเชื้อไวรัสซอมบี้นะครับนะ ที่เม็กซิโกนะครับนะ ไปไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับนะ ผมก็ได้ทำการเข้ามาแล้วครับนะ ก็บอกว่าให้ผมไปเอาทองนะครับนะ แท่งทองนะครับนะ ผมดูอยู่ที่ไหน ซึ่งผมมีมีถุงครับ แล้วก็ pickaxe นะครับ นี่ครับนะ ผมจะทำการไปตามหาไงผมเจอละ นี่ไง เจอทองนะครับนะ มามาเก็บนะครับปึ๊บ เอ้าเก็บไง อ๋อ เฮ้ย ยังไงครับเนี่ย อ๋อ อย่างนี้ดีเอง โอ้ขายที่ไหน โอ้ นี่ไง ต่อไปเราต้องไปเอาไปซื้อ ซื้อถ่านนะครับ General General Store นะครับ นี่ไงตรงนี้ ถ่านถ่านถ่านอ๋อ นี่ไง มามาโอเคนะครับ ผมได้ถ่านมาละปึ๊บ เฮ้ย โอเค มาเฮ้ยเอ้ยจิบอ่า โอเคนะครับนะ เดี๋ยวคือตึ๊บจึ๊บเออโอเค เอาไปใส่เลย ต่อไปผมไม่รู้ทำไง ไม่เคยแต่ว่าผมน่าจะขับเรือแล้วล่ะ เฮ้ย ไป รถไฟ คือน้ำมัน เวลาแล้วครับนะ ไปชิวๆครับผม ข้างหน้าเรา นี่ครับนะ น้ำมันผมก็จะหมดละ ผมต้องทำการไปร้านค้า เอ้ย ร้านบ้านใครสักคนนะครับนะ พังอยู่ข้างทางนะครับ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ยี่สี่คืออะไรครับเนี่ย เอ้ย ไม่รู้กันนะครับนะ ผมเก็บเก็บไปก่อน นี่คือน้ำมัน อุ้ย ปืน ทุกคน ผมได้ปืนมาครับ โอ้โห มามาอุ้ย ตัวอะไรวะคุณอุ้ย หมา มา โอ้ เป็นหมาที่หน้าตาน่ารักไปเลยทะเลทรายได้มาอะไรกัน มีสิ่งแปลกๆ อันนี้ครับ รถไฟผม เริ่มจะไม่ดีแล้ว น้ำมันผมจะไม่เหลือรอ ไม่เหลือแหล่แล้ว ผมสามารถใช้อันนี้ได้ไหมอะเฮ้ย มันกดดื่มได้เหรอคุณ ผมลองดื่มดูได้ไหม เหลือไม่เลยคุณ ไปเลยดีกว่า นี่ครับผมจะทำการแวะบ้านทุกหลังเท่าที่ทำได้ก่อนครับเอาไม่นะไม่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 ทุกคน เออทุกคน เราไฟเรา เราไอ้น้ำนะครับนะ เราก็ต้องไปหาตรงนั้น จะมีอะไรก็ได้ผมเตรียมปืนแล้วกันแต่เราเห็นพอเห็นหมา หมาป่าแล้วนั้นนะหมาป่าหลายตัว หวังว่ามันจะไม่ทำร้ายผม อุ้ยข้างนั้นมีอะไรอ่ะอุ้ย ซอมบี้ โอ้ไม่นะน่าเพื่อนร่วมทางผมนี่นะ ผมจำเขาได้แม่น แต่อันนี้เอ้ยไม่ใช่เพื่อนกันแล้วโอ้โห ผมรู้เลยครับนะว่าซอมบี้ในเกมนี้อึด นะครับไม่ได้ทุกคนผมมีปืนโอ้ยใจเย็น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  โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้เกือบตายแล้วคน ครับ โอเคผมยิงเขาได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหเกือบตายทุกคนมา ข้างในมีอะไรบ้าง มีน้ำแร่แก่ธาตุน้ำลือเกธาตุเอ้ยเอ้ยโมโลตอฟโอเค นี่คืออะไรครับเนี่ยโอ้เป็นขาว ไวรัสซอมบี้มั้งเออแล้วก็ทอช ทอชผมหยิบไม่ได้ผมหยิบมาเพิ่มโมโลตอฟ เอ้ยทุกคนในนี้มีน้ำมัน ทุกคนไม่รู้ว่าน้ำมันจากไหนอะ ถ่านทุกคนผมรู้ไหม มาต้องเดินไปตรงนั้นนะเราเดินไปดูนะทุกคน โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ผมอยู่เฮ้ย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  โอ้ย พี่ไก่ละ ไม่ไม่เลยทุกคน ผมเดินมาเรื่อยๆ ผมเจอซอมบี้ ทุกคนสุดจะหมดแล้วโอ้ไม่นะ โอเค โอเคโอเคโอเคโอ้ย หมาหมา อืออือเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โอ้ยโอ้โหนึกว่าเล่นเกมผีครับเนี่ยทุกคน อะไรอ่ะโอ้หยิบเขาได้ อ๋อเป็นเชื้อเพลิง โอเค อือ อือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมอยากตายตอนนี้ ผมเดินไปเอาเชื้อเพลิงแล้วทุกคน โอ้โหหยิบไปคนละหนึ่งตัว ผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าเอาเอาไว้เชื้อเพลิงได้ ผมรีบวิ่งแล้วทุกคน ผมจะไม่รอดละ อย่าเข้ามานะเว้ย ออกไป ก็ประมาณนี้ครับนะ สำหรับ map Dead Rails นะครับนะ แล้วผมจะมาเล่นคราวหน้าแล้วครับนะ บ๊ายบาย